วันนี้นะครับเพื่อนๆเพียงมีเงินไม่ถึง 1,000 บาทก็สามารถสร้างรายได้ วันละ 300-400 บาทได้นะครับผม ทำยังไงมาดูกันนะครับ โดยผมจะแนะนำเพื่อนเล่นนะ เว็บเกาะกงนะเป็นเว็บหวยนะฮะออกทุก 15 นาทีนะครับ ผมจะทำให้ดูนะฮะวันนี้ตั้งแต่รอบ เราจะแบ่งเป็นล็อก 4 ล็อกละ 4 รอบนะฮะก็คือ จากรอบตีหนึ่งถึงตี 1:45นะฮะ รอบละ 15 นาที ผมจะถอดตัวเลขนะฮะจากรอบเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืน 45 เนี่ย มา 8 ตัวนะฮะถอดออกมาจะได้ทั้งหมด 8 ชุดก็คือ 19 16 79 76 นะครับผมแล้วก็ 34 35 84 85 เราจะเล่นทั้งหมด 8 ตัวนะฮะเล่นเฉพาะบนเป็นโต๊ดบนนะ โต๊ดบนเนี่ยโต๊ดบน 2 ตัวนะถือ2ใน 3 นะครับเราก็จะได้บาทละ 15 นะฮะ เรามาดูนะรอบตีหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าเข้านะฮะ2 4 ออก 2 4 3 นะครับบน 2 4 3 ปรากฏว่าถูกไหมฮะถูกครับผม นะรอบนี้เราก็ถูกนะฮะ4 3 บวกเท่าไหร่ครับผม บวก 11 บาทนะรอบละบาทเองนะ8 ตัวก็ 8 บาทนะฮะ มารอบตี 1:15ถูกอีกไหมฮะตี 1:15ตี 1:15นะตี 1:15รอบตี 1:15ก็เข้าอีกนะฮะ580นะฮะ อันนี้เป็นของวันนี้เลยนะเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูที่เว็บเกาะกงได้เลยนะ580นะฮะเข้าอีกนะครับ ก็บวก 11 บาทนะครับผม รอบ ตี 1:30ไม่ถูกนะครับมาถูกรอบตี 1:45นะครับ ออก582นะครับผม ก็เข้านะครับรอบนี้เราก็จะได้11 บาท18 บาทนะครับผม ส่วน ได้เท่าไหร่ยังไงเนี่ยมีที่มายังไงเดี๋ยวผมทำตารางให้ดูนะครับเป็นตารางเดี๋ยวผมจะ ทำเป็นคลิปลงให้แล้วก็ฝากลิงก์ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจสมัครก็สามารถ กดสมัครเข้ามาได้เลยเดี๋ยวผมจะนำเล่นนะครับผม ทีนี้มาดูรอบ ตีสองนะรอบตีสองถึงตี 2:45นะครับผม รอบตีสองถึงตี 2:45เรามาดูกันนะได้เลขอะไรนะครับ84นะครับ85 34 35 82 80 32 30นะครับผมเนี่ยเลขที่เราจะนำไปแทง โต๊ดบน ถูก2ใน3นะฮะเรามาดูนะครับว่ารอบตี 2ถึงตี 2:45เราจะเข้ากี่รอบนะ ปรากฏว่ารอบแรกก็คือตี 2ไม่ถูกนะครับ รอบตี 2:15ก็ไม่ถูกมาเข้ารอบตี 2:30นะครับ ก็คือ5 3 7นะรอบนี้เราบวกไป21 บาทนะครับ จริงๆนะครับแนะนำว่าถ้าถูกล็อกละปังก็พอนะฮะหมายถึงว่าจากตี 1ถึงตี 1:45เนี่ยเราถูกรอบนี้เราก็พอละ11เราก็มารอเล่นรอบตี 2ถึงรอบตี 2:45นะ เนี่ยฮะ เราก็จะได้ประมาณเท่านี้นะ วันหนึ่งออกตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงตี เที่ยงคืนยันเที่ยงคืนนะฮะเอาง่ายๆนะ เว็บนี้นะให้จริงนะโต๊ะ2ตัวบนบาทละ15นะครับบาทละ15นะครับ นะนี่ก็คือ เว็บหวยที่ผมเล่นประจำนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้นำมาแนะนำให้เพื่อนๆดูนะโอเคนะครับผม